20 คำถาม ตามรอยพุทธประวัติ 1. เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระบรมโพธิสัตว์ ทรงปกครองสวรรค์ชั้นดุสิต ทรงมีชื่อว่าอะไร
ตอบ ท้าวสันดุสิต
2. พระพุทธองค์ทรงสละศีรษะไปก่อนที่จะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เปรียบแล้วมากกว่าสิ่งใด
ตอบ ผลมะพร้าวในชมพูทวีป
3. ถ้าคนเราอยากเลือกเกิดได้เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องหมั่นทำอะไรให้มากๆ
ตอบ ทำบุญ
4. พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีสีกายดุจทอง เพราะทำบุญมาด้วยอะไร
ตอบ ผ้าเนื้อละเอียดอ่อน
5. ของวิเศษชนิดใดของพระเจ้าจักรพรรดิที่สามารถดึงดูดสมบัติมาเลี้ยงคนทั้งโลกได้
ตอบ แก้วมณี
6. เจ้าชายสิทธัตถะทรงอภิเษกกับพระราชธิดาของกษัตริย์เมืองอะไร
ตอบ กรุงเทวทหะ
7. ตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกนอกพระราชวังเพื่อออกบวชนั้น มีใครเป็นผู้ติดตาม
ตอบ นายฉันนะ
8. พระอินทร์ทรงเอาพระเกศาของเจ้าชายสิทธัตถะไปประดิษฐานณที่ใด
ตอบ จุฬามณีเจดีย์
9. ทางสายกลางเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไร
ตอบ มัชฌิมาปฏิปทา
10. พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้เมื่อมีพระชนมายุกี่พรรษา
ตอบ 35 พรรษา